สอบใบขับขี่ Channel
แนวข้อสอบใบขับขี่ หมวดที่ เก้า การบำรุงรักษารถ ในการตรวจเช็คน้ำมันเชื้อเพลิงในห้องเครื่องยนต์เราควรตรวจสิ่งใดเป็นหลัก กไก่การเผาไหม้ของเครื่องยนต์ ขอไข่การปลอมปนของน้ำมัน คอควายสภาพของท่อน้ำมันและรอยรั่วซึม งองูปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิง เฉลยคอควายสภาพของท่อน้ำมันและรอยรั่วซึม หากคุณเติมน้ำมันผิดประเภทควรปฏิบัติอย่างไรครับ กไก่เติมชนิดที่ถูกเข้าไปเพื่อทำให้เจือจาง ขอไข่ขับไปให้หมดถังแล้วเติมชนิดที่ถูกเข้าไป ขอควายทำการเปลี่ยนถ่ายออกทันที งองูขับไปถ้ามีผลต่อเครื่องยนต์ให้ถ่ายออก เฉลยคอควายทำการเปลี่ยนถ่ายออกทันที หากคุณตรวจพบว่าท่อน้ำมันเริ่มมีรอยน้ำมันซึมออกมาควรทำอย่างไร กไก่สลับท่อไปไว้ในท่อแรงดันต่ำ ขอไข่ใช้เทปรัดให้แน่นขึ้น คอควายใช้ไปได้จนกว่าจะมีรอยหยดของน้ำมัน งองูทำการเปลี่ยนท่อใหม่ เฉลยงองู ทำการเปลี่ยนท่อใหม่ หากรถของคุณเกิดท่อน้ำมันรั่วคุณควรทำอย่างไร กไก่ดับเครื่องยนต์และไม่ควรขับรถต่อไปเนื่องจากอาจเกิดไฟไหม้ได้ ขอไข่ขับไปหาศูนย์บริการเพื่อทำการซ่อม ขอควายใช้เทปรัดและขับไปหาช่าง งองู นำขวดมาลองน้ำมันที่รั่วแล้วขับต่อไป เฉลยกไก่ดับเครื่องยนต์และไม่ควรขับรถต่อไปเนื่องจากอาจเกิดไฟไหม้ได้ ข้อใดกล่าวได้ถูกต้องกไก่ไม่ควรเติมน้ำมันหล่อลื่นลงไปผสมในน้ำมันเชื้อเพลิง ขอไข่การเติมน้ำมันควรเติมในช่วงกลางวัน ขอควายเราไม่สามารถเติมน้ำมันค่าออกเทน เก้าสิบห้า แทนออกเทน เก้าสิบเอ็ด ได้ งองูน้ำมันที่แพงคือน้ำมันที่ดีที่สุดครับ เฉลยกไก่ไม่ควรเติมน้ำมันหล่อลื่นลงไปผสมในน้ำมันเชื้อเพลิง เครื่องยนต์เบนซินกับเครื่องยนต์ดีเซลมีข้อแตกต่างอย่างไร กไก่มีระบบการสตาร์ทต่างกัน ขอไข่มีระบบการใช้น้ำระบายความร้อนต่างกัน คอควายเครื่องยนต์เบนซินใช้หัวเทียนในการจุดระเบิด งองูมีระบบไฟต่างกัน เฉลยคอควายครับเครื่องยนต์เบนซินใช้หัวเทียนในการจุดระเบิด ในกรณีที่รถใช้น้ำมันออกเทน เก้าสิบห้า เท่านั้น ถ้าหากเราเติมน้ำมันค่าออกเทน เก้าสิบเอ็ด จะมีผลอย่างไรกอไก่ใช้งานได้ตามปกติ ขอไข่เครื่องยนต์เกิดการสะดุดน็อก คอควายเครื่องยนต์พังทันทีหากใช้งาน งองูไม่มีผลต่อการใช้งานครับ เฉลยขอไข่เครื่องยนต์เกิดการสะดุดน็อก ในกรณีที่เติมน้ำมันที่มีค่าออกเทนสูงกว่าในคู่มือการใช้ จะมีผลอย่างไรกอไก่เครื่องยนต์ร้อนขึ้นกว่าเดิม ขอไข่ไม่มีผลต่อการใช้งาน คอควายเครื่องยนต์สึกหรอกว่าปกติ งองู รอบเครื่องยนต์สูงขึ้นกว่าปกติ เฉลยขอไข่ครับ ไม่มีผลต่อการใช้งาน ในขณะที่คุณเติมน้ำมันเชื้อเพลิง คุณควรปฏิบัติอย่างไรกอไก่ดับเครื่องยนต์ ขอไข่ลงจากรถและเดินออกให้ไกล ขอควายไม่ต้องทำอะไร งองูติดเครื่องยนต์ไว้ เฉลยกอไก่ดับเครื่องยนต์ การตรวจเช็ครอยรั่วซึม ระบบเชื้อเพลิง คุณควรปฏิบัติอย่างไรกอไก่ใช้น้ำสบู่เช็ดหาคราบน้ำมัน ขอไข่ใช้ไฟฉายหรือไฟแช็กส่องดูถ้ามองไม่เห็น คอควายใช้จากการสังเกตและการดมกลิ่น งองูใช้มือหมุนท่อยางหาความบกพร่อง เฉลยคอควายใช้จากการสังเกตและการดมกลิ่น หากคุณใช้ก๊าซธรรมชาติ ซี เอ็น จี จะมีผลต่อเครื่องยนต์อย่างไรกอไก่ไม่มีผลต่อเครื่องยนต์ ขอไข่เครื่องยนต์สึกหรอเร็วกว่าการใช้น้ำมัน คอควายเครื่องยนต์จะเย็นกว่าปกติ งองูอายุการใช้งานหัวเทียนมากกว่าการใช้น้ำมัน เฉลยขอไข่เครื่องยนต์สึกหรอเร็วกว่าการใช้น้ำมัน
สอบใบขับขี่ Channel